มาเด้อจ้า มาทอด เฟรนช์ฟรายทอดมันฝรั่ง ทอดมันฝรั่ง ให้ลูกชายกินนะจ้า ทอดมันฝรั่ง ทอดมันฝรั่ง
มากินอันใด อ้ายบ่มักกินหยัง จำได้สุอย่างปานว่าโจดเอาไว้ แต่ว่ามาแล้วก็เป็นตาเหลือใจ อยากผูกคอตายกับความจริงเมื่อนี้ เจ้าเป็นคนที่หูจักอ้ายดี แต่ว่าเจ้าบ่เคยหูใจ เจ้าบ่เคยหู
มาเด้อจ้า มากินทอดมันกับแม่ ทอดมันกับแม่เพ็ญเด้อจ้า ทอดมันฝรั่งมันฝรั่งนะจ้า มากินกับแม่เพ็ญเด้อจ้า แซ่บๆเด้อจ้าเด้อ แม่เพ็ญพากินอีกแล้วจ้า มาเด้อจ้าเด้อ มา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  เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะจ้า ทอดเฟรนช์ฟรายทอดไก่จ้า มากินกับแม่เพ็ญนะจ้า เสร็จแล้วเสร็จแล้ว มาเด้อมาเด้อ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก็ได้จ้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า